สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ สวนยางทางระยองนะครับ ก็ได้กรีดอยู่ครับ ได้กรีดอยู่ แต่ว่าใบก็เริ่มร่วงเบิดแล้วครับนี่ อีกประมาณ 2 เมตรก็สิปิดหน้ายางแล้วครับนี่ ยางก็ออกดีครับ โอ้ เสียดาย ใบมันร่วงก่อนครับ นี่สวนยางเขา ต้นงามนะครับเนาะ ต้น อู้ เด้อ ประมาณจักคืบอะ หนึ่ง 3-4 คืบครับเนี่ย ยางก็ได้ 3-4 เมตรแล้วครับ ก็สิกรีดอีกจัก 2-3 เมตรก็สิปิดหน้ายางแล้วครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ใบมันเริ่มเบิดแล้วไหม ใบไม้เริ่มป่งครับ ให้มันเจริญเติบโตก่อนครับ เฮาจั่งสิกรีดยางชุดใหม่นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวรอประมาณให้ยางใบกำลังป่งอยู่ครับ ใบป่ง ยอดป่งอยู่นี่ ยางงามอยู่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ โอ้เนาะ อากาศมันหนาวมา 2-3 มื้อเมื่อกี้ครับนี่ ก็เลยเฮ็ดให้ยางมันออกดีครับนี่ นี่ฝั่งนี้ บางต้นก็ปิดไปแล้วครับ เพราะว่าเฮาก็เบิ่งสถานการณ์ว่ายางมันออกบ่ ต้นใดบ่ออก ออกบ่ออก เฮาก็บ่กรีดนะครับเนาะ อันนี้เปิดใหม่ครับนี่ อันนี้เปิดแผลใหม่ครับนี่ ก็ออกดีคือกันครับนี่ ออกดีอยู่ อันนี้ก็ยังแผลเก่าอยู่ครับ เฮาเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วครับ ก็ได้สูบน้ำครับ ช่วงนี้ก็สูบน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาบ่เร่งให้เขาเจริญเติบโต แต่บ่มีน้ำให้เขานี่ คือตอนที่เฮาเปิดยางใหม่เนี่ย เฮาสิบ่ได้ เฮาสิขาดทุนครับ เดี๋ยวเราต้องสูบน้ำมา เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้ไหม เฮาสูบน้ำขึ้นข้างบนครับ สูบน้ำขึ้นข้างบนพู้นให้มันไหลลงมาครับ คือได้น้อยหนึ่งก็ยังดีอะครับ บ่ต้องให้มันหลาย ก็คือแล่นไปนำร่องนี่ครับ ครับ ซุมื้อซุมื้อก็นี่ครับ ยางเริ่มออกดีอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ นี่สวนยางเฮา ประมาณ 30-40 ไร่ครับ ให้คนกรีด เฮาก็เอาใส่ปุ๋ยอย่างเดียวครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่นั่น จ้างเพิ่นละไปคนละครึ่ง ยางมันถืกครับ รัฐบาลใหม่ก็ยังบ่มีปฏิกิริยาหยัง ใบร่วงหมดแล้วครับเนี่ย จั่งใดทางบ้านพี่น้องร่วงหมดไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ พามาอัปเดตสวนยาง